เอาลูกบาสผมคืนมา
ไม่
ต้องกังฟู
พี่จะฝึกให้ผมจริงเหรอ
อืม
ทำต่อ นี่มันโจทย์ของเราเนี่ยวิ่งตามเร็วไป
อุ้ย ร้อนจัง อุ้ย แสงจ้าเหลือเกิน ฤดูหนาวจริงปะเนี่ย ร้อนกว่าเดิมอีก เฮ้ย สนามว่าง yes ได้เล่นคนเดียวแล้ว yes โอ้ไม่เข้าอีกแล้ว
ว้ายว้าย ว้าย
นอนสบายไหมพี่
ก็สบายอยู่นะ ใครโยนลงมาเนี่ย
เร็วจังอ่ะ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะหยอง
พี่พี่ผมขอลูกบาสผมคืนได้ไหม
ไม่ แน่จริงก็มาเอาเซ
เอาลูกบาสผมคืนมา
แน่จริงเขามาแย่งสิจ้า
บอลมา
เฮ้ยตัวก็เปียกแค่นี้จะมาเล่นบาสงั้นเหรอชุดบาสยังชุดไม่เข้าอ่ะกลับบ้านไปกินนมก่อนไหมไม่ต้องเล่นหรอกบาสเนี่ยเออ
แต่ผมกินนมทุกวันนะ
เอาเฮ้ยรู้เลยโดน
เฮ้ยเอามา
เฮ้ยดุนส่งให้ตุลาเร็วเร็วเร็ว
ตุลา
ตุลารีบวิ่งไปเร็วเดี๋ยวเตี้ยตามทัน
ไป อ่ะ เอ้ยเอ้ย
ส่งให้ตุลาเร็ว
โยนไปทำไมไม่ไม่
อ๋อ อ๋อ เอ้ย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  เอ้าเอ้ยอะอะไรจะเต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 ะ โอ้โห โอ้ย ดุน
แมวก็ได้ฝากไว้ก่อนนักเลงหน้าแก่ แก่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 
เอ่อแล้ว พวกนายสองคนเป็นอะไรกัน
โอ้ยส่งแต่บอลไม่ดูเลยเต็มเต็มเลยโอ้โห
ยังทำตัวเหมือนเดิมเลยนะ เสียดายวิชาที่เคยสอนไป
โถยนมก็กินทุกวันทำไมไม่สูงขึ้นสักทีอ่ะช่างเหอะหาบาสก่อนดีกว่า ไม่มี ตรงนี้เปล่า ไม่มี หรือจะอยู่ตรงนี้ อาจจะอยู่ในใบไม้ ไม่อยู่ บาสอยู่ไหนนะ ลุงลูกบาสผม
ลุงใครลุง
ก็ลุงไงถือลูกบาสผมอยู่อ่ะ
ถ้าเรียกลุงอีกแล้วก็นะ
ขอโทษครับพี่ถือลูกบาสผมอยู่ไงพี่ขอโทษครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ซันนี่
ครับพี่เดี๋ยวพี่รู้จักชื่อผมได้ไงอ่ะ
ช่างเหอะว่าพี่รู้จักเราได้ไงแต่ความแข็งแกร่งอะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะคนตัวเล็กก็แข็งแกร่งได้เหมือนกัน
อะไรอ่ะ
พี่เห็นความอดทนและความพยายามของเรานะซันนี่ คนตัวเล็กอะก็แข็งแกร่งพอๆคนตัวใหญ่นะ เพราะความแข็งแกร่งมันมาจากข้างใน และฉันน่ะ จะเอาความแข็งแกร่งนั้นน่ะออกมาจากตัวเธอซันนี่
ผมไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากพี่นะจะช่วยผมทำไม
ที่พี่ช่วยเราอ่ะเพราะพี่เชื่อว่าทุกคนน่ะมีสิทธิ์ที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเองในทุกสถานการณ์
พี่รอผมด้วย
แล้วทำไมเราถึงกลัวกรขนาดนั้นนะ
ก็กรมันเก่งอะครับ
ไม่แปลกใจเลย
ทำไมอะพี่
ก็พี่เป็นคนสอนคาราเต้ให้มันเอง
ฮะ
โอ๊ยทำพี่ทำไมเนี่ย
เพราะพี่สอนให้กรเป็นนักเลงมาแกล้งผมไง
พี่ไม่ได้สอนมันเป็นเอง
<laughs> เออจริงด้วย ขอโทษครับ
อ๋อ แล้ว เราอยากสู้ก่อนชนะไหม
อยากครับ
อืมคาราเต้ถ้าสอนเราพี่ว่าไม่เหมาะ อย่างเราต้องกังฟู เพราะว่าเราความอดทนมากกว่ากรเยอะกังฟูเหมาะที่สุด
ทำไมต้องกังฟูอะครับ
กังฟูเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เริ่มต้นด้วยจิตใจสมาธิไหวพริบและความอดทนไม่ใช่แค่เอาไว้ป้องกันตัวเท่านั้น
เฮ้ยจริงเหรอพี่พี่จะฝึกให้ผมจริงเหรอ
ใช่ แต่ห้ามไปรังแกคนอื่นนะถ้าเรียนแล้วอะ
ได้ครับ ว่าแต่ผมคุยกับพี่มาตั้งนานแล้วยังไม่รู้ชื่อพี่เลย
อ๋อสีน้ำ
งั้นผมเรียกอาจารย์นะ
ก็ได้ ก่อนที่เราจะฝึกทุกครั้งต้องยืดกล้ามเนื้อ อ่ะข้างหนึ่ง อ่ะตรงตรง ใช่อย่างนี้แหละทำไปมาจนกว่าจะบอกให้หยุด อืม
อะไรเนี่ยพี่
ไม่มีอะไรแกล้ง นาทีนึงนะฝึกเนี่ยทำเป็นร้องเหรอทำต่อ เห็นกระดิ่งพวกนี้ไหม อาจารย์จะให้ เธอใช้สติและสมาธิแก้ของทุกอย่างนี้ออกมาให้ได้ หรือหยิบของออกมาให้ได้ แต่ห้ามมีเสียงกระดิ่งดังแม้แต่ครั้งเดียว ถ้ามีคือเริ่มใหม่หมดเลย ครับ เริ่ม
อ๋อ ไข่ หรือว่ากระดิ่ง
อืมเก่งนะเนี่ยใช้ได้
อุ้ยโอ้ย ขนาดทำได้ยังโดนอ่ะ โอ้ เฮ้ยเหนื่อยแอบตรงเนี้ยแหละจานคงไม่มาหรอก
อ้าวแอบอยู่ตรงนี้เหรอ
เออเปล่าครับ นั่งเฉยๆ
เหรอ
ผ่อนครับ
ไหนๆก็เจอแล้วเอาบททดสอบที่หินที่สุดไปแล้วกัน
โอ้ยผมครับผมกำลังหิวเลย
จะให้ ให้นั่งดูไม่ได้ให้กิน ไม่ได้แกล้งนะแต่มันเป็นการฝึกเพื่อเอาชนะใจตัวเองให้ได้โอ้ ว้าว ก็อืม ฝึกไว้ไม่แกล้งนะอร่อยอ่ะอร่อยจัง อร่อยอ่ะอืม อืมลุงนี้ซื้อมาเยอะกว่านี้ดีกว่า
อร่อยอ่ะผมไม่ได้ไงเนี่ย
อุ้ย ยังเหลืออีกชิ้นนี้นะ ก่อนนะขอไม่ได้แล้วขอดิไม่แกล้งแล้ว
ไม่ ไม่ไม่
ฝึกสำเร็จแล้ว
อืมอร่อย
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อ๋อ
อ่าอ่า ความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากร่างกายอย่างเดียว มาจากจิตใจด้วย ฝึกฝนและใช้มันให้เป็นประโยชน์นะ
ได้ครับอาจารย์ ผมจะไม่ทำให้อาจารย์ผิดหวัง
อับดุล
หืม
ก็อดซิลล่าอยู่ไหนอะ
ทำไมอ่ะ
มาปราบไอ้ลิงนี่ทีเนี่ย
เราเป็นเพื่อนกับมันได้ไงเนี่ย
เหนื่อยเลย
เฮ้ยพวกเรานี่มันโจทย์ของเราเนี่ยพวกแคลเซียม
มันมาทำอะไรกันอ่ะ
อับดุลเอ้ยเอ้ยไปก็ ตุลา จัดให้หนักๆเลย
จะไปครับ
เอ้า
อะไรอะไร
บัส
ว้าวได้
มันสุดยอดว่ะ
ได้ป่ะ
ได้เปล่าเพราะแคลเซียม
สมาธิ ควบคุมร่างกาย เน้นความแม่นยำ
เฮ้ย ให้ขโมยเนี่ยวิ่งตามเร็วไป ไป มันไปฝึกมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยสองคนจัดการ
ไปได้ไง
ไม่รู้อ่ะแบบ
เปิดโปร
Amazing
เปิดโปร
เหรอเติมโปรมาใช่ไหม
เอาไหม แย่งแย่งแย่ง
เฮ้ย
<laughs>
ไปอ่ะไม่กัน
ใจไม่เอาก่อนใจเย็นก่อนใจเย็น
เย็นไปแล้วอ่ะ
ใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวซื้อใหม่เดี๋ยวซื้อมาให้ใหม่ใจเย็นพี่ให้ใหม่
ไม่เป็นไรโอเอโอเอ
เดี๋ยวพ่อไปกินลูกอมนะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไปดาวขวดนมให้หน่อยไปดาวขวดนมให้เออ
ขอบคุณนะครับอาจารย์
มันสูตรเกลือหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับผมผมอับดุลนะครับผม
อะไรวะ
นอนสบายไหมพี่
ชาติ อ้าวไม่ขำอ่ะ
เฮ้ย เร็วเร็ว เร็วเร็ว
อะไร
พี่เห็นความพยายามแล้วก็ทุย
อะไรอ่ะ
ไม่ว่าจะเจอ โอเค ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไร
ก็นี่ไงลุงถือลูกบาสผมอยู่หนูยิ่งเลย เฮ้ย นี่พี่จะฝึกจิต
อะไรนะแค่สอนคาราเต้ ก่อนชนะเอา ความแข็งแกร่งอ่ะไม่ได้มาจากร่างกายอย่างเดียวนะมันมาจากการ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง ทำอะไร
แฮ่
รอด้วย
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ